บางคนกำลังมองหารูปแบบ KEYBOARD ที่เป็นรูปแบบ 100% แบบ Full Option เนี่ยนะครับ ผมมีตัวมานำเสนอสำหรับทุกคนวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ ผมมากับแบรนด์ FANTECH นะครับ รหัสของเขาคือ MAXFIT 108 โหมดไฟจะแบ่งเป็นรูปแบบ 22 โหมดสเปกตรัม การควบคุมโหมดไฟทั้ง 22 โหมดแบบปกติ สามารถควบคุมได้ที่ปุ่มฟังก์ชันและ Print Screen สามารถเลือกโหมดที่เราต้องการได้แบบจัดเต็มเลย ต่อมาคือโหมดปรับไฟข้าง สามารถปรับได้โดยการควบคุมที่ปุ่มฟังก์ชันบวก Scroll Lock สามารถใช้งานได้ถึง 11 แบบเลือกสีตามที่เราต้องการได้เลย
ของตายสำหรับเกมเมอร์อย่างเรา นั่นก็คือโหมดไฟ RGB นั่นเองมีมากถึง 22 โหมดเรียกได้ว่าจุใจเต็มอิ่มกันไปเลยสำหรับการปรับโหมดไฟ
สำหรับ KEYBOARD ตัวนี้ MAXFIT 108 MK855 นี่คือชื่อของเขา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ